ว้าว น้องลิซ่าสุขสันต์วันเกิดน้องมินนี่ ล่าสุดมินนี่มีการเปิดเผยโมเมนต์ซึ่งเป็นบรรยากาศของวันเกิดนั่นเอง โดยภาพที่มินนี่โพสต์ประกอบไปด้วยหลายชุดหลายวันเค้กหลายก้อนบรรยากาศในหลากหลายสถานที่ ซึ่งมินนี่ก็เขียนข้อความมีทั้งภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยบอกว่าขอบคุณสำหรับทุกๆคำอวยพรนะคะ เป็นอีกปีที่มีความสุขที่สุดเลยค่ะ ซึ่งวันเกิดของมินนี่ตรงกับ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ นั่นก็แปลว่าผ่านมา สอง วันแล้วคาดว่าน้องลิซ่าไปสุขสันต์วันเกิดมินนี่นั่นเองนะคะ เพราะว่ามินนี่มีการแท็กไปหาน้องลิซ่า ก็คือเป็นเค้กก้อนนี้ น่าจะเป็นเค้กจากน้องลิซ่า โอ้โห น่ารักมากๆ สุขสันต์วันเกิดมินนี่นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ น้องลิซ่าคือใส่ใจคนรอบข้างเสมอ มินนี่ก็จะได้เค้กจากน้องลิซ่าในทุกๆปี และก็เป็นมิตรภาพที่ยาวนานจริงๆค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know.